สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวัน อังคาร ที่ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมวลชนที่นำพาพี่น้องมาเบิง มาสำรวจและก็รายงานราคารา งัวราคาควายให้พี่น้อง เกษตรกรและก็พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบครับ เบื้องตอนนี้ครับโซนงัวงัวควายกำลังเข้าครับตอนนี้อยู่โซนงัวก่อนนะครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อน ว่าความคึกคักเป็นจั่งใดแน่
เอาไปเลี้ยงนะลูกคึกคึก
คือคือเจ้าบาทเขาอ่าน
เปิดไปสองหก
เนี่ย ลูกผู้
ลูกผู้ย่างดี
โอ้แดงยี่ครึ่งเลย
แดงคือครึ่ง
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพัน
โคมนี่เด้
ผมนี่ สามหมื่นห้า มัน
เออเอออยู่ส้นกัน ลูกผู้ทั้งสอง อันนี้สามหมื่นห้าตินี่ คือเท่าไหร่
ตัวนี้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าไปยังละถอยยังลูกเอ้ย
บ่เคยเข้าตลาด
เออบ่เคยเข้าตลาดท้องจะเดือนแล้วนี่
ท้องเลยหกเดือน
อืม
เพราะว่าตัวนี้
เอาอันนี้ก็ไปโค้งเขาอีกแล้วนี่ก็ได้ เอา <laughs> ไปลูกไป
เอารูปหล่อ
คนห้วยบ่เคยเข้าตลาด ไปลูกไป อยู่นิ่งๆ <laughs>
ไหน
ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยินดีต้อนรับลูกค้า
Bật trước cho mua ba bốn con này chỗ lung đuôi nó co đấy.
ผู้พ่อค้ามาขายทุกท่านทุกคนสู่ตลาดนัดโคกระบือยโสธรนะครับ สำหรับมื้อนี้อากาศดีเด้อพี่น้องเด้อเช้าแหน่จักหน่อยก็บ่ทันได้ เช้าหลาย นะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังเดินทางมาขอความกรุณา
เปิดไปเท่าไหร่อ่านนี่
นะครับ
ฮะ
เปิดเท่าไหร่
แม่ลูกเนี่ยบอก
แม่ลูกนี่
นี่ละการยัดติดท้ายกันไปนะครับเดี๋ยวมันจะมี
โอ้ย
แม่ลูกเท่าไหร่แล้ววะ
การ
ไม่ไม่ลูก
ให้แยกโต
ไม่ลูกสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าร้อย
ทั้งหลาย
เอาจะมาขายดิ
เอาเอาเอา ว้ายงัวหาวคักหมดเนี่ย
เอาค่ะงัวลงรถใหม่
เออ
บางท่านบางคนก็รอเบิ่งว่า นี่จะมีฝนบ่
เอาต่อรองกันไปก่อน
ดีครับตัวนี้ฝนบ่มี
เอาจบจบดิ เจ็ดพัน
มีกำลังใจดี
พันบ่ได้แล้ว
เจ็ดขายไม่รู้
ขาดทุน
ขาดทุน
เอาแฟงเลย
ตัวนี้สองหมื่นตัวนี้เจ็ดพัน
ได้แล้วก็ค่อยๆกันดูแลกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บุญบ้านเฮานะครับ
เอีย
เอาให้พันหนึ่งได้อยู่
ก็ให้ตั้งพันหนึ่งอะไรแม่มัน
Ê, vẫn nâng
คุยกันลอง
Việt lô lô lê lê nó vẫn nâng con chính chính à
เฮ้ย คนเวียดน่ะเราให้ อยู่ในรถนั่น
สองหมื่น Việt lô lô lê lê lê
เฮ้ย
หนึ่งพัน จริงๆนะ ขายดิขายขายดิ ขายจะแพงเลยแพงแบบเนี้ย
จะเวียดครับต่ออยู่เดี๋ยวนี้ เอาพี่น้องชมอากาศนะครับนายห้อยเวียดเขาไล่
ตัวไหนตัวจอยตัวนั้นตัวอ้วนม่วงนี่มันยังถาม เฮ้ย ตัวไหนดีกว่ากันเนี่ยนี่ เอา ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ เอ้ย โอ้ยบัวบัวเขาให้กูหาพันสามร้อย เฮ้ยคนนี้มันจะมั่ว
เปิดตัวเท่าไรละอันนี่
ตัวเดี๋ยวขายแล้วครับ
จะหาจังหวัดนี่
ขายหกพันตัวเดียวครับ หมื่นหก
หมื่นหกตัวนั้นเด้
ตัวนั้นห้องหมื่นเจ็ดก็เสียหมื่นหกคือกันนั่นแหละตัวนั้นก็ได้ บ่วองไปเกี่ยวไก่เกี่ยมทุกคนถึงว่าของกูเนี่ยเขาให้กูหาพันหาอยู่กูหกพัน
หมื่นหกครับ ก็ดีอ่ะ เอามาจากโตพอดี
ปวดหลายอยู่ครับ
แม่นหมดทีนี่พลาดทีนึง
แม่นแม่นแม่น
โอ้ งัวคือมีแต่ห่าวๆที่เหมือนเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นจังไดกันเนาะ
มันมันอยากหยอกกัน <laughs>
มันยังเย็นคือก่อนกูจะเศร้าแต่ว่าถ้าเห็นหน้า
เห็นหน้าวันบ่มา
หากหากของกูอื่นมองวัดเมื่อกันของกูอื่น
สวัสดีอาแม่ลูกวะนี่
แม่นครับผม
ลูกผัวหรือลูกเมีย
ถูกครับ
ลูกผู้แดงจึงคืงเลย อยากได้จักบาทนี่
เอิ้นเศร้าสามครับ
สองหมื่นสามพันบาท โอ้ลูกงามเลยครับ สันหลัง หมาลื่นตื่นเลย สองหมื่นสาม ตอนนั้นแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยบ่กูเศร้าเสียความมึงแล้วกูเสียความ
อืม ต่อรองได้บ่นี่
ได้ครับได้
มาเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
เขาให้มา
ครับผม
ฝากเบอร์โทรให้เด้
ได้ครับโอ้ยคือจำเบอร์โทรบ่ได้นี่
ฝากเบอร์
ผมจำเบอร์โทรผมบ่ได้ เริ่ม
เอ้างามอยู่
โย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 
ไป เข้ายากมัน โอ้ย อ้วนคักพี่คักพี่แน่ แม่ท้องคือมัน
มันครับ
ขายเนื้อจักบาทจักบาทอ่านี่ สามหมื่นเจ็ด เออ สามหมื่นเจ็ดครับ เต็มไปหมดเลย ต่อรองไหนเนาะอ่านเนาะ เอา เวียดนามให้มาไป
เดี๋ยวครับสามหมื่น
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ว่า
เก้าห้าเก้าแปดสี่เก้าสี่
มันหมาเด้ออาเด้อจะน้อยก็ได้ขายดอกเพราะว่า มันใส่ได้อยู่
เอางี้นะพี่เวชสายๆค่อยค่อยเข้ามาดูเลย
หมูนี่เอาเจ้าบาทอานี่เฮาเนี่ย
ตัวนี้อยากเก้าพันห้า
เก้าพันห้า ตัวนั้นมันเละติเด้อนี่มันหยัง เละเอาเจ้าบาท
เรียกอยากได้เจ็ดสิบห้าครับ
ฮะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดพันห้าอันนี้เท่ากัน
เก้าพันห้า
เก้าพัน เละผู้เละแม่
ผู้ครับ
ตัวนั้นแม่นบ่ เอาของหน่อย ไอ้มักของหน่อยฝากเบอร์
ครับ ศูนย์เก้าสองสี่สองเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดสอง
นะมันมาได้อ่ะเด้อ
ครับ
ถ้าเป็นเงินไทยเหลือแปดร้อยเฮ้ยสัดส่วนมันมันก็ไม่เยอะนี่
<laughs> ได้กันไปเด้อนี่
ยังยังครับขาดกันอยู่พันกว่าบาทนี่
ขาดกันอยู่พันกว่าบาทเจ้าน้อยก็ได้ดอก
ครับ
จอยจอย
จอยจอยกันพี่ปานนี่
เอ้ย
<laughs> เอาชมไปเรื่อยพี่น้องตั้งแต่เบิ่งวัวหลาย ไป
พอชนข้างหลัง
มันชนกันบ่
ชนคน
อันนี้พันหยังเนี่ย
ผมก็มาจาก
เฮ้ย เมียมาถึงของเจ้ามื้อนี่
ปีนว่าตอนนั้นปีนขายหลัง
ดอดดีอ่ะแม่สาว
แม่สาว
ทั้งสองตัว
สองตัว
อยากได้ตัวละจักบาท
อยากได้ตัวละหมื่น พัน
หมื่นตัวละหมื่นพันสูงร้อยสามสิบบวก ตัวละหมื่นพันครับ แม่สาวทั้งสองตัว โคกสร้างดีอยู่ ต่อรองได้
เนี่ย
ไผมักน้ำฝากเบอร์ให้แน่ ฝากเบอร์
ศูนย์แปดห้าสาม หนึ่งห้าสองศูนย์แปดห้าสามหนึ่งห้าสองหนึ่งหกหนึ่ง
มาจากไสครับ
สีเกต
มันครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ อายุจักปีเอาลูกนี่
จังครับเขาของมาขาย
อืม พ่อพันธุ์จะได้เท่าไหร่ล่ะ
สามกล้วยครับ
กลัวเท่าไหร่
ยังครับ
กลัวจักบาท
สามสองเนี่ย
สามสอง ห้อยห้อยเบียดให้ไป สามหมื่นสอง คุ้มผงก็ได้ครับ ต่อรองไหนลูกเนาะ มาจากไสล่ะ
อุบลครับ
เอาฝากเบอร์เทอร์พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสองแปดสองเก้าหกเจ็ดแปดสี่
อ่ามันมาได้ลูกนะ แม่ท้องหรือแม่หมัน
จักมันจักท้องลูกมัน
ฮะ
นะลูกมันกำลัง
ไว้ ไว้คำนี้ลูกว่าหมันหรอ
แล้วทางมันสมบูรติด
เออ แต่ระยะบาทแม่ลูก
ขายแม่มันครับ
ขายแม่มันขายแล้วบ่
แม่ครับ
ขายเจ้าบาทล่ะ
หมื่นสี่พันห้า
หมื่นสิบโอ้อ้างลางอยู่อ่ะ หมื่นสี่พันห้าครับ โอ้ หมื่นสี่พันห้าขายแล้ว ยังตะลูกมันติบาท
ลูกมันไปขายกันนะ
ฮะ ใส่ลูกมันแดงๆน้อยๆเห็นบ่เดี๋ยวเจ้าบาท เพิ่นซื้อไปแล้ว นี่บ่ แม่นบ่
ตัวนี้ก็ไปเนาะ ราคาเท่าไหร่ เอามือหนึ่งมาเลย
พอลูกเสียวเจ้าบาทลูกมันเนี่ย
ไปเลยเด้อ
หมื่นกว่าบาท
หมื่น
ผู้ไทยเมากัน
หมื่นเท่าไหร่
ห้องมันเศร้า
หมื่นสอง มันลูก นี่แม่มันครับ มันขายเลยแม่มันแล้ว
ถามว่าหา
ซื้อลูกมันทำบ่
นะกำลังใส่เมาอยู่ เอา ขายแมวแล้วครับ เอาลูก เป็นไรลูกสาวลูก เธอเลอ แม่สาวเจ้าเจ้าบาทละครับ
อันหมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นห้าร้อย ครับบอกแม่สาว สีแดงอึ่งๆเลย
เขาให้เขาสิบห้าร้อยแล้วก็ขายจักเราซื้อเขาแล้ว เขาเขียนบิลให้ว่าอยู่ทั้งรถว่าเก้าสิบห้าร้อย เขาบอกเลยซื้อจะขาดบ่แล้ว
หมื่นห้าร้อยวันนี้
ครับครับ
ต่อรองได้
ต่อรองเลยต่อรองเลย
เอาห้าผู้ใดมักนำแม่สาว
โอ้โอ้เบอร์โทรแล้วนะห้อยโอ้
เอาเสีย
ศูนย์เก้าสอง
ว่าไป
หกเก้าสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เอา ใส่เสียของเจ้าแน่ตัวไหนได้บ้าง
ขายไปแล้ว
อืมขายหมดแล้ว สวัสดีครับพ่อลุง
ตัวละหมื่นหนึ่งพันหมื่นหนึ่งพัน
ทั้งสองตัวเนี่ย
ทั้งสองตัวตัวละหมื่น
ท้องว่างเหมือนกันบ่
ท้องว่างหมด
ตัวละ
แต่ว่าตัวนี้กับโบเนี่ย ตัวแม่มันกับโบเนี่ยลูกน้อยขายไปแล้ว
โอ้ ตัวละหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
โอ้
ยินบ่
ตัวละหมื่นหนึ่งพัน
เออ ปาจีตัวละบาท
สูงร้อยสามสิบบวก สูสีร้อยสี่สิบคนละ
ครับ
มันท้องว่างคือเนี่ย
ผมกับโบเนี่ยใจแม่มันซื้อมาแต่ว่าขายลูกน้อยมันไป
ขายลูกมันไปแล้ววันเถอะ
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งตัวมาเหมือนกัน
มานำกัน
เออเป็นตัวใหญ่ตัวกก ตัวน่องตัวกลางขายเดียว
ต่อรองไหนวะพ่อลุง
ก็ได้อยู่ครับไปยิงหน่อย
พ่อลุงมาจากไหน
มาจากมหาชัยใช่
เอาฝากเบอร์ถ้วยพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่แปดสี่เจ็ดหกเก้าเจ็ด
เอามันหมันนะพ่อลุงเด้อ
ครับ
ขายอยู่ดอก เปิดได้หมื่นพันครับตัวละหมื่นพัน ต่อรองได้อีก เขาไม่ได้ตัวลูกไส้
ของ
หื
ของแม่
ของแม่เออ สวัสดีครับอา เมียนตัวนี้เมียนบ่
ครับ
ตัวนี้เมียท้องคือว่าท้อง
บ่ท้อง
คือขายแล้วติเนี่ยคือติด
มีแต่มันลูกเดียว
มันลูกเดียว ขายแล้วมันบ่นี่คือติดอืมขายจักบาทเนี่ย
ขายแล้วครับ สองหมื่นพัน
อืมตัวไหนอีกกันอ่า
แม่นเบิดของผมนี่
ไป หมูว่าเท่าไหร่ขายตัวเดียวเท่าไหร่นี่
ตัวนี้สองหมื่นสิขายหมื่นเก้า
สอง สิขายหมื่นเก้าตัวนี้เด้
ตัวนั้นขายสองหมื่นพัน
สองหมื่นพันตัวนี้เด้
สองหมื่นพัน
อืม ตัวไหนอีกวันนี่
มันน่ะแม่นเบิดเอาโลดซุ่มอ้วน
มันต้องมี ฮะ แม่นหมดหมูใหญ่ๆนั่น
เออ
เอาบุญเอาเท่าไหร่นั่น
ห้าหมื่นกว่า
จักโต
สอง
เนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
เออ
เออ ใหญ่ได้ใหญ่ที่ห้าหมื่นเท่าไหร่
ห้าหมื่นเจ็ด
พันกว่าบาทเฮ็ดเนื้อก็ว่อนซ่อนสัตว์เนาะอาเอ้ยข่อยว่า ต่อรองได้ทุกโต
เออ
มาจากไสครับ
มาจากห้วยฝ้ายตะการหมดแล้ว
ฮะตะการพืชผล
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องหน่อยอ่ะ
โอ้ยเบอร์โทรมาจากเลย
เอามันมัน
โอ้ ดีครับ
เอาเกียรติเจ้าขายหมดแล้วบ่
ยังอยู่ครับยังอยู่เมียหนึ่ง
ใจวัวเจ้าอยู่ไส
ผม นี่ได้แม่นี่นี่ผมขายเลยเหลืออยู่เมียนี่
เนี่ยเนี่ยเอาจักบาทนี่
แม่นี่แม่นี่ผมตั้งไว้หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้า
ครับ
ท้องว่าง
ทองวะ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ตัวทอสั่ง
แม่น
หมื่นสองพันห้าครับ
ครับ ครับ
เอาต่อรองได้อีกฝากเบอร์โทรเอาเกียรติ
ครับ ศูนย์เก้าแปด สี่สองสาม ศูนย์แปดหกเก้าสมเกียรติคนเดิม
เอา มัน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 
<laughs> ครับ คนสวย ซื้องัวร้อยนี่ให้ได้ไปยังเลย
ลูกได้จักตัวละเหมย
ค่ะบ่ได้จักโตดอกพ่อบ่คือไปนาเซลหรอกแพง
ได้ ง้อหลายอยู่เด้อล่ะ
มัน
คนสวยซื้อร้อยไหน ซื้อร้อยไหน
ซื้อร้อย
ร้อยร้อยถือถือบ่หรือว่ายังไง
ร้อย งัวใหญ่ซื้อรอดสองหมื่นดอกงัวน้อยรอดหมื่น ไปไทย
ไหน นี่ ตัวตัวตัวดำนี่บอกตัวแดงนี่
ไปพอยังนะเหมยเด้อ
ตัวขาวตัวแดง
สวัสดีครับว้ายเสีย เป็นได้อยู่ดีสบาย บ่เห็นหน้าโดนละใส่ซุ่มว่ามามื้อเนี่ยคือขายหมดแล้ว ว้าย
เอาบักเบียร์เมีย ทิ้งบักเบียร์เมีย
สบายดี ขายหมดแล้วบ่ อืม ลูกสาว สบายดี
สวัสดีค่ะ
สบายดี เฮ้ยขายเบิดไปนี่เฮ้ยแม่นนี่นอนอยู่นี่
ยัง ยัง เหลือบอกไง
เนี่ย สองตัวทึกๆกันเฮ้ยแม่ตัวหนึ่ง
ไม่ตัวตัวดำนั่นของเขา
ฮะ
ตัวดำนั่นของคนอื่น
อันเนี้ย
จ้ะเหลือเหลือตัวเล่แล้วก็พวกบามัน
อันนี้ เล่ตัวนี้นอนอยู่เอาเท่าไหร่ลูก
ห้าหมื่นห้า
ฮะ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
เขียวซีกำลังลน
โอ้ เล่บ่นี่
ลูกแล้ว
ได้ได้จักปีแล้ว
ฟันเล่มที่สี่เพิ่งหล่น
โอ้ อืดถืดอยู่ห้าหมื่นห้า ลูกหาเงินหาทองให้ลูกไส้เอ้ย มานอนจุ้ยอยู่แต่
ลงมาจากเหนือไม่ได้นอนลุกแล้ว
ลุกดูดิ อืม
ลุกลุก
ลุกลูกไส้ หาเงินหาท่ามซอยสักตัว โอ้ยหนาไหม เพ้อเว่ออยู่บัด งูมามันนี่ล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้หมื่นสี่
หมื่น
สองหมื่นสี่
หมื่นสี่
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ตัวไหนแม่งกับแม่นผู้นั่น
แม่น
เอาเท่าไหร่มุน
อันนั้นสองหมื่นเจ็ด
แม่ลูกแม่ลูกว่าเลย
แม่นค่ะแม่ลูกขายลูกมาแล้วเก้าพัน
เหลือแม่เท่าไหร่
เหลือเหลือแม่มันเจ็ดพัน
เหลือแม่เหลือแม่มันสองสองหมื่นเจ็ดบ่
แม่นค่ะซื้อมาสามหมื่นกว่า
อืม อืม ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็ขายแล้ว
ขายรถติดหูขายจักบาทละนี่
ตัวนี้ขายแปดพัน
อืม ตัวนี้เด้
ตัวนี้ของหน้า
อืม เอ้าไผมัก
นั่นเวียดกำลังต่ออยู่
กัดขายแล้วเนาะ
ของเขาคือกัน
อืม เอาฝากเบอร์โทรลูกสาว
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่สามสี่
อ่ามันหมานเด้อลูกเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
สาธุ
ผู้ชายหัวไปไหน ไอ้ยัง
เอางัวเขาลักเขามาหลายครับครับบาท นี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเฮานะครับ เปิดบริการพี่บริการน้องวันทุกวันอังคาร คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำเหนียวครับสบายดี